สวัสดีครับ นะครับออกอากาศครับ 60 เมตรนะครับ
ออกอากาศแล้วนะครับตอนนี้
แล้วนะครับตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสด
เรากำลังถ่ายทอดสด อาจารย์ปิดเสียงให้ผมนะครับ
ทีนี้ผมดู
อันนี้การถ่ายทอดสดนะครับการอบรมขยายผล DLIT สพม 31 นครราชสีมานะครับ
การถ่ายทอดสดครับการอบรมขยายผล DLIT ของสว 31 นครราชสีมาครับ
ผมดูแล้วว่า
ผมดูแล้วว่า
เครื่องใครเนี่ยมีการสะท้อน
เครื่องใครเนี่ยมีการสะท้อนนะครับ
ผมเลือกดูได้
มีไมค์เปิดอยู่ผมสามารถมิว
ผมเลือกดูได้
ปิดนะครับปิดเสียงของเขา
นะครับเสียงของเขาได้ โชว์ได้
ไล่ดูนะครับไปดูนะครับ
ตอนนี้มีผู้ร่วมออกอากาศของเราครับครูยศนิธินะครับทำไมทำสวยกว่าเรียกรเดี๋ยวต้องเปลี่ยนชื่อก่อนครับ แม่ โปรโมทตัวเองนะครับโปรโมทตัวเองนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ มาแล้วนะครับ ผมก็มีชื่อแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเปรียบกัน นะครับเราก็ไล่ไปมีครูยศนิธิ ครูสิริวัฒน์ครู รังสีวัฒน์ครูอามีนะครับ ครูวิริครับครูวิจักรดาวมาดีครูหลา ครูบิวนะครับครูโลกอาติมาครูเจนครูเจครับครูก็ไหนครับ โอเคครับ ครูอาจารย์ อาจารย์พอดีว่าจอเราตั้งเองนะครับครูเราตัวต่ำกว่าก็เลย เห็นขึ้นหน้านะครับเพื่อเป็นการปกปิดที่ด้านท้ายว่าเป็นใคร ครูพัดอะไรผมไม่ได้ชื่อผม ครูจักราชนะครับแกตั้งชื่อว่าครูจักราชนะครับที่ต่อ ครู คมคายนะครับ ครูกิติทัศน์ กาญจนานะครับหมดนะครับ เนี่ยครับระหว่างเราเล่นเราก็คุยจริงๆแล้วอาจารย์หมายก็โต้ตอบกับผมได้เลยก็จะเป็นประมาณนี้เสร็จแล้วอันอื่นๆก็เหมือนที่ผมสอนไปแล้วถ้าเราจะแชร์กันก็เปิดหน้าข้าง คุยโต้ตอบกันได้นะครับ หรือจะใส่เอฟเฟกต์ก็ใส่เข้าไป โอ้โหครับมีได้ ผมรู้สึกว่ากล้องเราตอนนี้เหมือนจะยังไม่ถูกใช้ ปกติมันจะแคป ภาพไปด้วย นะครับเขียนนอกควบคุม เข้าสู่ประมาณนี้ครับอาจารย์ถ้าจะแชร์หน้าจอสอนอะไรอยู่ก็เปิดแชร์หน้าจอไปที่ทุกคน แล้วบอกว่านำเสนอต่อทุกคนนะครับใครที่ร่วมกิจกรรมกับผมอยู่ตอนนี้ก็จะเห็น สิ่งที่เรา จะแชร์ให้นะครับแชร์ให้ดูแล้วก็อบรมสอนความรู้กันไปในการ conference ระยะไกลได้เลยนะครับตัวนี้ได้เลยเมื่อเสร็จแล้วเราก็หยุดแชร์ กลับมาที่เดิมครับ มานี่ครับความเร็วถามว่าใช้เยอะไหมตามที่ Google คำนวณแบบอื่นก็ไม่ได้ใช้มากอะไรนะครับใครที่มีเน็ต1 เมกนี่จะใช้ได้ปกติครับ เรามันก็เหมือนดู YouTube ทั่วไปบริหารให้ ครับโอเค เดี๋ยวผมจะให้อ๋อผมลืมบอกครับ ทุกท่านที่ไม่ได้เข้าร่วมครับช่วยเช็คผมหน่อยว่าเข้าดูลิงก์เป็นไง เข้าดูอยู่ใช่ไหมครับมันก็จะ delay ตามสัญญาณที่อัพโหลดขึ้นเห็นไหมครับ แล้วตัวนี้จะอยู่ตลอดไปจนกว่าผมจะปิดแชร์ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านทดสอบเล่นกันดูแล้วเมื่อเสร็จแล้วจะสาธิตให้ดูให้ดูว่าตามไป edit มันยังไงมันอยู่ตรงไหนบน YouTube ไปปิดแชร์ไปลบทิ้งไปอะไรได้นะครับโอเค สำหรับวันนี้นะครับการทดลองออกอากาศด้วย Hangout on Air ก็ขอยุติไปตอนนี้ไม่เห็นหน้าผมก็คือขอนะครับ โอเคครับ ห้องมีคนเข้ามาขอบคุณครับเดี๋ยวให้ทุกท่านทดลองดูนะครับ ปึ๊บผมปิดหยุดออก